เดี๋ยว
มันจะได้ไม่ดิ้น
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
วิธีการวัดก็ต่ำกว่า ที่เหน็บกระบอกลงมาประมาณนี้กะด้วยสายตาให้ปืนหนักท้ายไว้ กะว่าใส่สายไปแล้วจะไม่
เดี๋ยวชนต้องนี่เลย
ชนหรอเดี๋ยว
ชนเพราะว่ากระบอกมันจะเกยมานี่ตอนคนหลังมันจะมาข้างหน้า
ชนอยู่บ่ เดี๋ยวนะผมจับตรง
ผมว่าเดี๋ยวแป๊บ
ๆมืดหน่อยนะครับ <laughs> ใช้ดอกสว่าน5 มิลนะ ใช่ได้เกียร์ตัวนอกน่าจะ 5.5 ตัวแรกครับ ใช้เกลียวตัวสั้นนะครับ สกรูตัวสั้นจะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับตัวสั้นอยู่ด้านหน้า จามอะไรเอาเช็ดน้ำมูกไปเลย เช็ดออกเช็ดออก ใส่ขาแล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับ ตรงได้ใช่ไหมครับ
เอาพอได้
ขันให้มันอยู่ในแนวที่ตรงนะได้แนวนะมันจะมีแหวนใน พลาสติกรองอยู่นะครับผมอย่าลืมแหวนนะส่วนตัวนี้ก็พยายามเจาะให้มัน ได้มุมตรงของมันครับเพราะพันท้ายมันเอียงอยู่แล้ว พยายามเอียงยกพันท้ายขึ้น เอาตรงๆเอาตรงๆโอเค ตำแหน่งพวกนี้กะเอานะครับแล้วแต่เราชอบอย่าลืมแหวน แล้วก็ใส่แหวนแล้วนี้ขาจับ ขาใส่สายไม่ใช่ขาจับ แล้วก็ขันเข้าเลย ใส่ง่ายๆนะครับหูกวิ้น ส่วนตำแหน่งแล้วแต่จะชอบนะครับ บางคนก็ติดตรงนี้ บางคนก็ติดตรงท้าย แล้วแต่ชอบเลย ขอให้ใส่ไปแล้วสะพายแล้วหัว หน้าไม้ไม่ทิ่มก็เป็นใช้ได้ หัวหน้าไม้ไม่ทิ่มท้ายพันท้ายไม่ลากพื้น ใช้ได้หมด พยายามให้อยู่ในตำแหน่งขวางเวลาใส่สายมันจะได้สายมันจะได้ยาวมาเป็นแนวเดียวกัน ง่ายๆครับวิธีใส่หูกวิ้นสำหรับนาที่ขอเข้ามาเนี่ย ติดง่ายๆนะส่วนตำแหน่งก็ ตัวนี้ก็ต่ำลงมาจากที่เหน็บกระบอกครับเราก็วัดประมาณว่าเนี่ย ถ้าใส่สายไปแล้วสายมันจะโค้งอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็กะว่าให้มันอยู่อย่างเงี้ยสายมันจะโค้งมาอย่างเงี้ยเวลามันอยู่ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย สายโค้งมาแล้วไม่ชนที่เหน็บกระบอก อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็ท้ายไม่ลากพื้น น้ำหนักมาอยู่ส่วนด้านท้ายมันจะได้ทิ่มลงอย่างนี้ จะได้ไม่ลากลง สำหรับน้าๆที่ใส่ปลายยาวก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับผม แต่ละที่แต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกันของข้าก็จะใส่ประมาณนี้ ก็สายมันจะโค้งมาประมาณนี้ โอเคครับไปลองทำกันดูนะฮะ เดี๋ยวหูกระวินนะครับผมหูกระวินนี่วิธีปลดหูกระวินมีอยู่นะครับ มาซูมมาดูใกล้ๆตัวนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับผม ตัวเนี้ยพอเราคลายเกลียวออกเราดันเห็นไหมฮะเนี่ยดันแล้วมันจะดันแล้วบิดออก ก็จะปลดได้ แล้วใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เวลาใช้งานใส่แล้วดันตัวนี้ฮะมันจะเป็นสปริง เข้าล็อกปุ๊บแล้วก็ขันได้ครับเนี่ย ขันแล้วมันก็ทีนี้มันก็จะไม่ออกละ นะเวลาใส่สายแล้วก็ขันตัวนี้ไว้ด้วย แค่นี้นะฮะอย่าลืมนะ ง่ายๆครับ โอเค